ไปสาธุประดิษฐ์อ่ะอีกไกลปะ
ไกลเลย ง่วงง่วง
ไม่ถ้าขึ้นทางด่วนอ่ะไม่ไกลไม่ใช่เหรอพี่
เออ ไม่พี่แนนถ้าเขาจะไม่ไปส่งก็เอาจะกลับไปส่งที่เดิมก็ได้ค่ะ เออตลกเนาะรับมาแล้วบอกว่าง่วงจะทิ้งกลางทางอย่างนี้ได้เหรอ
เออ งงเหมือนกัน
ค่ะไปส่งที่เดิมก็ได้ค่ะ
ขึ้นทางด่วนก็เลยก็ได้นะพี่
อืมเดี๋ยวพี่
อะไร
พี่แนน
แนน
ฮะ
เขาจะไปส่งที่เดิมพอ
อ๋อ โอเคโอเค ไม่ถ้าส่งที่เดิมพี่ก็ไม่ได้จ่ายตังค์อยู่ดีนะ
เออก็ไม่เป็นไร
ใช่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขากลับไปส่งที่เดิม
อ๋อไม่เป็นไรดีละ
คือพี่เขาไม่พร้อม
สุดฟังเลยจ้า โอ้ย
ดีดี
หัวเราะไม่ต้องหัวเราะ เขาจะหัวเราะ
ไม่งงกับพี่เนี่ยแหละ จะได้ถึงบ้านอยู่แล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรเขาสามส่งก็ไปส่ง
เฮ้ย ได้50
ไม่ได้ พี่แนนยังงงเลยเอาจริง เอาคือว่าความมีสติสุดกินเบียร์ไปแก้วเดียวโอเค
เออรู้ละ
กินพรุ่งนี้
ฮะ
กูเห็นละ
เออ มันต้องมีเรื่องเล่าแล้วเนี่ย
อืม
ตำรวจทำอะไรวะ อ๋อแล้วขับ กดอะไรอ่ะ
ไปลงไป
อะไรอ่ะ
ลงนี่นะ
เดี๋ยวนะพี่บอกว่าจะไปส่งที่เดิมไม่ใช่หรอ
ลงไปลงไปไปลงไปลงไปไป
อะไรอ่ะ
ไม่เอาตังค์ไปไปลงไปลงไปไป
ไม่ค่ะถ้าพี่จะบอกว่าจะไปส่งที่เดิม
ไม่เป็นไร ลงไป
ไปลงไปผมไม่ไปส่งแล้วผมเอาตังค์คุณไปลงไปลงไป
ก็ไป เอาแล้วพี่เราขึ้นมาทำไมตั้งแต่แรกคะ
ผมง่วงผมง่วงผมง่วง
ไม่เป็นไร ลงไป
ลงไปลงไปครับลงไปผมไม่เอาตังค์
ลงไป เออลงไป
มันได้เหรอแต่เรามาจากที่อื่นนะพี่แนน
ลงไป
เอาลงไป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 
ไม่
อ่ะลงไป